กวาดตรงนี้ก่อนแป๊บนึง มันยังไม่เสร็จเลย เอาขึ้นขึ้นด้วย เอาขึ้นเลยลูกได้ไหม ขึ้นได้ไหม อันไหนลูก สลับกันอ่ะ สลับกันเอาน้องเพชรขับเด้อ ถอยถอยถอย เลี้ยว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 หัก ตรงตรงตรงมือตรงตรงหน่อย ถอยถอย ถอย โดนแล้วเหรอโอ้ดูยายใส่ให้ ยายใส่ให้ยายใส่ให้เดี๋ยวออกนะลูกมันเจ็บขา ใส่ถุงเท้าไว้ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว ใส่ถุงเท้าไว้ดีแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ข่อยบ่เห็นเลยข่อยอ่านคอมเมนต์บ่มันบ่ได้ เฮ้ยอะไรนะลูก ฮะ อันนี้เด้อะไรอะลูก น็อตเอาออกมาออกหน่อย ออกมาโอ้ยออกหน่อยออกนั่นไง นั่นไง ใส่ไหนอะลูกเอาออกจาก เอาใส่นี่เอาใส่นี่ ใส่หน่อยซ่อมหน่อยช่าง ช่าง ซ่อมหน่อยช่าง ว้ายอย่าไปเหยียบล้อสิลูก มึงเจ้ามึงใส่ตรงไหนอะลูกใส่ได้ไหม ใส่ได้โอ้หนูใส่ได้อยู่ใช่ไหมNo no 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 ไม่ได้ no no เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้อะบอกว่า no no ก็คือ no สิคะ มาให้ยายมาให้ยายค่ะโอเคขอบคุณค่ะ จึ๊บ ขึ้นต่อเลยค่ะ ได้ไหมเปิดได้ไหมลูก ไหนยายดูสิโอ้ยโอ้ยมึงดูมึงค่ะเดี๋ยวยายทำให้มาเดี๋ยวมีไฟไหมเดี๋ยว อันนี้ก่อน เปิดยังไปเหยียบไปเหยียบไปนะเหยียบไปลูกเหยียบไป เหยียบอย่างเงี้ย อ๋อมันไม่เดินหน้าเหรอลูกนี่ไงเอาเหยียบไป ไปเลย เอาเหยียบไปเลยลูกเหยียบไปเหยียบเหยียบไม่เหยียบตรงนั้นแหละ น้องเพชรยังไม่เป็นนี่นะเดี๋ยวสักครู่ ไปลูกไป ไปเลย หันเบิ้งข้างหน้าแน่เบิ้งข้างหน้าโอ้ยโชว์มันจะตกมันจะตกมันจะตกหนูก็หักออกไม่ หนูหักออกอย่างเงี้ยหนูหักไปอย่างเงี้ย เนี่ย นั่นไงหนูเหยียบไปทีนี้หนูเหยียบไป โอ้ไม่กล้าเอาพี่พลอยขับ เอาพี่พลอยขับ โอเคพี่พลอยไปดูพี่พลอยพี่พลอยเป็นแล้ว ไปไล่นกแล้วบ้านี่ ว่ายว่ายว่าย มันจะเดินหน้านะมันจะเดินหน้านะน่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 ะ หนูต้องขึ้นหนูต้องขึ้น หนูต้องขึ้นไปอ่ะขึ้นไปแล้วก็เหยียบ อ่ะขึ้นไปแล้วก็เหยียบ อ่ะดูข้างหน้าอ่ะหักออกไปหักออกไปไปเหยียบไป โอเค โอเคพี่พลอยได้แล้ว อ๋อ ไปไล่นกแล้วบ้านี่วะนะ แต่งตัวมาดแมนเด่นอู้ละ โอ้ยขอมาไฟก่อน โอ้ยขอบ่เห็นคอมเมนต์ขอยก็บ่ได้อ่านนี่ยังแล้วเนาะจักว่าเป็นยังไงคอมเมนต์หายไปไสเนาะนี่เนาะ คอมเมนต์ข่อยเสียไปไส มันคือบ่คืน บ่ได้ทักทายพี่ทักทายน้องเลยจะผู้ใดเขียนหยังมานี่ ไปเล่นญี่ปุ่นล่ะเล่นญี่อู้ล่ะ แล้วข่อยพาไปเบิ่ง มันเป็นนั่น เมื่อคืนนี่ย้ายล่างทางนี่ ล่างหน้าบ้านขี้ฝุ่น มันเป็นเหมือนทรายอ่ะมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่ ปัดออกก็ออกอยู่ อ้าวไปไหนอะลูก ไปไหน ฮะ ไปไหนลูก
กวาดบ้านไง
อ๋อกวาดบ้านไงอ๋อ
กวาดแม่หนาว
กวาดบ้านหน่อยเอารถเข้ามาด้วยลูกเออเอารถเข้ามา เอารถมาเอารถมาเลี้ยวได้ไหม เออเลี้ยวด้วยนะเลี้ยวเลี้ยวอ่ะเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ่ะเลี้ยวเลี้ยวมา อ่ะเดี๋ยวเอออ่ะเลี้ยวมาเลี้ยวมาโอ้เดี๋ยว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 เบรกก่อนเบรกก่อน
เบรก
เออเบรกเบรกเบรกเออนี่ไงเลี้ยวอย่างนี้เอาเหยียบเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปเลี้ยวอย่างนี้นะนี่เขาเรียกว่าเลี้ยว
จับไปจับ
เอาไม่จับก็ได้เอาไป ไปเลยค่ะ เก่งจังเลย โอ้สมกับเป็นอ้ายแล้วที่นี่ จ๋า เปื้อนเลยเหรอลูกโอ้ยมามามาเอายายเช็ดให้ระวังระวังขา น่ะเปียกเลยเห็นไหมน่ะเข้าไปเอาเข้าไป นี่นี่นี่ เปื้อนเลย เปื้อนเลย